องสู้สู้
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ผมชัยพรวิวัฒนวาทินนะครับ ว่าที่ผู้สมัครสจเขตเจ็ดบางบัวทอง ครับผม เขตเจ็ดครับ ผมเขตเจ็ดครับ ชัยพรวิวัฒนวาทิน นโยบายของผมนะครับ ทุกท่านครับ ผมมีความยินดีมากครับ ที่จะมานำเสนอนโยบายข้อที่หนึ่งนะครับ เรื่องรถติด ส่วนข้อที่สองขยะ เรื่องที่สามอาชีพของคนในจังหวัดนนทบุรี
เกือบเหมือน
เรื่องที่สี่การศึกษาครับ
เหมือนเลย
ครับผม เรื่องรถติด
ไม่ไม่ได้เตรียมเลยนะแต่เหมือน
ผมมีมาสี่เรื่องครับผม ผมมีมาสี่เรื่องนะครับ <laughs> เรื่องที่หนึ่งนะครับ รถติด ปัจจุบันนี้รถในจังหวัดนนทบุรี อ้างอิงจากขนส่งนะครับ หกแสนกว่าคันนะครับ หกแสนสองหมื่นห้าพัน ขอบคุณครับ ในชั่วโมงเร่งด่วน รถในซอยก็จะมุ่งหน้ากันออกมา เส้นกาญจนา เส้นแจ้งวัฒนะ เส้น สะพานพระนั่งเกล้า ปัจจุบันรถการการจราจรเนี่ยติดหนักมาก ซึ่งถนนมันไม่เพียงพอ เราก็ไม่สามารถที่จะไปสร้างถนนเพิ่มได้ แต่เราเนี่ยจะทำการขนส่งโดยรถไฟฟ้าจากในซอยเพื่อมาต่อรถไฟฟ้าบนบกหรือไปทางเรือ ทั้งนั้นปัจจุบันนี้ รถไฟฟ้าประชาชนไม่ค่อยใช้นะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะอะไรครับ แพงครับ ใช่ครับ แพงครับ ถูกต้องครับ เราจะมีนโยบายรถไฟฟ้าเนี่ยประหยัดต้นทุนเข้าไปอีกครับ ประหยัดค่าโดยสารให้พี่น้องได้ใช้โดยทั่วถึงกันนะครับ
จะจำไม่หมดเลย
นโยบายที่สอง ขยะ ทุกท่านทราบดีอยู่แล้ว สามสี่ วันรถขยะ มาเก็บขยะหนึ่งครั้ง นั่นหมายความว่ารถขยะไม่เพียงพอเหรอ อ๋อ รถคุณขี้เกียจ รถขี้เกียจ รถขยะขี้เกียจ ไม่ใช่ครับผม ปัจจุบันรถขยะหนึ่งคัน เข้าไปทิ้งขยะไม่ได้ครับท่าน ถ้าเราบริหารรถขยะให้ทิ้งได้
แล้วเริ่มจะ
วันละสองเที่ยว ผมว่าขยะตกค้างในจังหวัดนนทบุรีจะน้อยลง แล้วขยะเนี่ยเราสามารถที่จะไปเพิ่มมูลค่าได้ด้วย อย่างเช่นเอาไปทำพื้นวิ่ง ที่มัน support มากกว่าพื้นปูน ทุกท่านลองศึกษาดูนะครับ พื้นปูนนี้แข็งมาก เราจะใช้แค่รองเท้าอย่างเดียว เพื่อไป support
นี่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 ผมเขียนไปแล้ว
ข้อเข่าเราเนี่ย
ใช่อันนี้ผมเขียนแล้ว
ไม่ได้นะครับมันต้องอยู่ที่พื้นด้วยนะครับ
รถติดขยะ
เราสามารถเอาขยะมาทำเป็นกระแสไฟฟ้าได้นะครับ สร้างงานสร้างอาชีพได้ เรื่องที่สี่ อาชีพ ในจังหวัดนนทบุรีมีทั้งหมด สามสิบสี่ โรงเรียน ซึ่งหมายความว่าเด็กต้องกินนมทุกคน แต่นี้นมเนี่ย ปัจจุบันเราเอามาจากไหนครับ นมมาจากไหนครับ
โคราช
อ่าโคราชครับ
นำมาจากโคราช
อ่ะปากช่องครับ ที่เดียวกันไหมอ่ะ <laughs> แต่ทุกท่านรู้ไหมครับ นนทบุรีมีแพะนะครับ เราสามารถผลิตนมแพะให้กับนักเรียนทั้งหมด สามสิบสี่ โรงเรียนได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องส่งเสริมการเลี้ยงแพะ ซึ่งเราจะใช้น้ำนมประมาณ สามพัน ตัน เออขอโทษครับ สาม ตันต่อวัน เพราะฉะนั้นเราจะต้องส่งเสริมนะครับ การเลี้ยงแพะกระจายไป หนึ่งครัวเรือนเนี่ยไม่สามารถที่จะผลิตน้ำนมแพะได้ต่อวัน สาม ตันนะครับ เราต้องกระจายอาชีพออกไปออกไปนะครับ ครับผม ส่วนเรื่องสุดท้ายนะครับ เรื่องการศึกษา ทุกท่านทราบดีใช่ไหมครับ เอกชนกับรัฐบาลเป็นไงครับ สองมาตรฐานไหม เด็กป หก นี่ทุกวันนี้ยังเรียนยังอ่านไม่ได้ ทำไมเอกชนเด็กอ่านได้ตั้งแต่ป สอง ป สาม แล้วครับ นั่นคือการเหลื่อมล้ำไหมครับ ครับ ใช่ไหมครับ ถ้าการศึกษาของเราดี ทำไมเด็กต้องเรียนพิเศษครับ ฝากไว้ด้วยครับ จะย่ำอยู่กับที่ หรือจะก้าวหน้าไปพร้อมกับผม ชัยพรวิวัฒนาวาทิน ทีมด็อกเตอร์ไพบูลย์จิตวรวุฒิครับ
บางบัวทองสู้สู้
โอ้ไปเลือกเลยได้ไหมเนี่ย
เอาเว้ยบางบัวทองมาว่ะ
โอ้ก็โอเคภาพรวมดูดีภาพรวมดูดีแล้วล่ะ ประเด็นก็คือ
บางบัวทองมาเว้ย
ถ้าถ้าเราพูดกว้างถ้าเราพูดกว้างเราเราต้องหาจุดลงให้เจอ
อืมใช่
นะเรา landing ให้ได้ในแต่ละมิติแต่ละประเด็นตะกี้พอเราพูดนโยบายภาพรวมปุ๊บเราก็อาจจะลงเน้นว่าเออพื้นที่ตรงเนี้ยสมมติเป็นพื้นที่มุสลิมอย่างที่บอกเป็นพื้นที่มุสลิมเราบอกว่าเพื่อสร้างงานสร้างอาชีพให้กับ ชาวมุสลิมของเราเนี่ยที่อยู่ในพื้นที่พวกนี้ นะปกติก็ไม่มีงานมีการทำแต่เราอย่าพูดคำที่มัน negative เราพยายามสามารถจะส่งเสริมสร้างอาชีพให้กับพวกเราที่ เอ่อหรือเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับพวกเราชาวมุสลิมนะอะไรพวกนี้นะก็ขอบคุณครับ
ครับ ก็ ดุเดือดช่วงหลังนะ มันเหมือนแบบไล่สเกลดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะ ส่วนเรื่องท่าทางมือดี ขาไม่ดีเหมือนเดิมเหมือนเกร็ง เกร็งแบบคนที่ผ่านๆมาถูกคอมเมนต์ใช่ไหมว่าขาลงน้ำหนักอะไรวันนี้พี่ก็เลยลงน้ำหนักสองขาทั้งทั้งหลักทั้งพับแล้วสุดท้ายพออยู่ท่อนกลางๆเมื่อย ใช่ไหมครับมันก็เลยทำให้เราดูออกส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องสายตาพี่กวาดสายตาหากำลังใจ ก็คือจะกวาดหาตาฝั่งเนี้ย ถ้าได้ฝั่งนี้มองฝั่งนี้ปุ๊บมีกำลังใจแล้วก็จะกวาดสายตาไปอันนี้ไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิดเรามองหากำลังใจได้แต่ว่าเราอย่าอย่าปักหลักไว้ที่เดียวแต่ว่าเมื่อสักครู่เนี่ยพี่ก็กวาดสายตาไปทั่วๆใช่ไหมพอเริ่ม drop ลงก็หันมาหากำลังใจใหม่แล้วก็กวาดไปเรื่อยๆส่วนข้อมูล ดีแล้วมีตัวเลขมี ข้อมูลให้ให้คนฟังเชื่อได้ว่าเราเราทำข้อมูลมาเกี่ยวกับนโยบายส่วนเรื่องการจัดเรียงเนื่องจากว่าเราเราต้องยอมรับก่อนว่าห้านาทีเนี่ยมันพูดนโยบายทั้งหมดไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องเลือก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะเอาทั้งหมดเนี่ยกับเวลาที่มันมีอยู่อย่างจำกัดเนี่ยมันก็จะมันก็จะไม่ดีสักนโยบายเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเลือกเจาะ เจาะลึกเลยวันนี้ในส่วนของผมผมจะมานำเสนอนโยบายนี้ แล้วก็เล่าเรื่องนี้ได้เลยเมื่อสักครู่พี่พยายามจะเอาให้ครบมันก็เลย ทะยานไปเกือบดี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 นะครับแต่ถ้าเกิดผมเชื่อว่าถ้าเกิดเอาแค่ประเด็นเดียวพี่ทำได้ดีมากแล้วก็ เรื่องน้ำเสียงเหมือนท่อนท้ายๆเนี่ยไม่เกร็งแล้วไงพอไม่เกร็งปุ๊บมันก็ปล่อยอารมณ์ได้ไม่ไม่ไม่ผิดเรื่องการปล่อยอารมณ์เพราะว่าเรา ทำงานความรู้สึกกับคนฟังเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะเอาใจคนฟังได้คือเราต้องให้เขามีความรู้สึกร่วมกับเราพอพี่ไม่เกร็งทุกอย่างก็ดีหมดเพราะฉะนั้นของพี่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษากายการพูดน้ำเสียงเริ่มต้นอยู่ในเกณฑ์พอใช้และก็ทะยานขึ้นดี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 เรื่อยๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดพี่ไม่เกร็งเนี่ยผมคิดว่าทำได้ดีมากครับ
อ่ะคุณปูนะ อาจารย์หลับแล้วอาจารย์ตกใจตื่นเลย เหมือนอาจารย์ดูหนังหรือชื่อแล้วอาจารย์แบบ มันเรื่อยๆแล้วผมก็หลับไปแล้วมันตู้มระเบิดตอนท้ายผมตกใจตื่นมา ทีเดียวเลย <laughs> ทีเดียวเลย ปูเป็นคนทำกับข้าวอร่อย ทำกับข้าวอร่อยนะเผ็ด
อร่อยมาก
เผ็ดเผ็ดร้อนแรง ไปทำคำพูดให้เผ็ดเหมือนกับข้าวที่ทำคงจะดีมากนะ ข้อมูลที่มีอยู่เยอะ เยอะซะจนไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมันตัวพระเอกดีหาหาผมหาพระเอกไม่เจอมีแต่ตัวตัวประกอบเต็มไปหมดเลย ฉะนั้นเวลาที่พูดภายในห้านาทีเนี่ยอย่างที่ท่านสสว่า หาตัวเป็นตัวพระเอก เมื่อกี้เหมือนกัน พระเอกก็เป็นตัวโกงเลยไปโรงเรียนแล้วเป็นตัวแพ้เลย นี่ก็เหมือนกันที่แต่นี้หาพระเอกไม่ได้เลยนะครับ อย่าเกรงอย่าเกรง บางทีเนี่ย ถ้าเวทีกว้างอนุญาตให้เดินไปเดินมาได้ แต่แบบไม่ใช่แบบเดินแบบ ล็อกเงี้ยเดินจับ สายตาสายตาคุณเหมือนคุณจะกวาดแต่คุณเก่ง ผมเห็นต่างกับอาจารย์สอนนิดนึงคือเขากวาดมาแล้วก็อยู่เงี้ยกวาดมาอยู่เงี้ยคือแทนที่จะกวาดไปทั่วๆแล้วเหมือนเหมือนแบบเฮ้ยเมียกูนั่งอยู่ตรงนี้แล้วกูต้องดูเมียกูคนเดียวคนอื่นกู ไม่ ไม่ดูเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งช่วงแรกเสียงจะสั่นนิดนึงอาจอาจจะเป็นเพราะว่าประหม่าจะสั่นสั่นสั่นประมาณสักประมาณ สี่สิบห้า วินาที พอเราเริ่มมีเสียงดังขึ้นเราก็ smooth ขึ้นก็เหมือนแบบอย่างเงี้ยคุยกันอย่างเงี้ยแล้วก็ลองแล้วผมก็หลับ แล้วคุณก็แอะตอน สามสิบ วินาทีสุดท้ายผมผมเลยตื่นดังนั้นสิ่งสำคัญของทุกคนเลยนะ ตั้งแต่คอมเมนต์มา ห้า คนเหมือนกันคือ Data หรือข้อมูลไม่แน่น เลยพอข้อมูลไม่แน่นนะไม่สามารถที่จะถ่ายทอด องค์ประกอบหรือความรู้สึกมาได้ ผมยังไม่ได้ความรู้สึกและผมอยากจะกาให้ คุณ ผมอยากคนต่อไปอยากผมอยากกาให้คุณนะเพราะอะไรทำไมผมจะอยากกาให้ให้คุณนะยังไม่ฟิวชั่นในข้อที่หนึ่งเลยนะครับขอบคุณครับ